<coughs> มื้อเย็นค่ะ พิซซ่า ลูกสั่งจากไหนก็ไม่รู้ มาแล้วค่ะ อีเกิ้ง อู้ลูกนอน เอาผ้าห่มออกมาตากยังไม่ได้ซัก <laughs> นักเรียนมาสมืดค่ำ พี่กายลูก พี่กายกับพี่ไอซ์ อ้าว ทำไมยังไม่เห็นมาเลย ทำไมค่ำอย่างนี้ ทำไมมาค่ำลูก
ซ่อมรถ
ใคร
ซ่อมรถอ่ะ
รถเสียเหรอ
มั้ง
กายไปกินพิซซ่าก่อนลูก เดี๋ยวมันจะเย็นไป
พิซซ่าน่ะ
พิซซ่าอยู่ไหน อ้าว ใครมา หนูครับ
เชอรี่อ่ะ
ป๊อปคอร์นมาส่ง
ของไอ้หนึ่งเหรอ
<laughs>
ให้เพื่อนมาน่ะ
ฮะ อะไรนะลูก
ประทัด
โอ้
ยายหนาวแล้วกะ
โอ้ยายหนาวตลอด <laughs> ได้บรรยากาศดี <laughs> กินในบ้านเหรอ เดี๋ยวรีดผ้านะ
ที่ผ้าน่ะ
เดี๋ยวล่าจะย่าจะสอนพรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร
นักเรียนเอ้ยใช่นักเรียนแล้ว
เออ นั่นล่ะ เดี๋ยวสอนรีดผ้า <laughs> บะเดียวบะทบบอกให้นักนะน้องเนาะ สมัยก่อนต้มต่ำต้มต่ำ
เจ้าอยู่ก่อนยายโอ้
ว่าอ่ะอ๋อเป็นกุเตือนี่พ่อ
ปีแล้ว โอ้ปีแล้วนี่ เต็มท้องฟ้านะ
ครับ ปีนี้จาง แล้วอ้อมมาเดียวเขามาเล่นลูก พิซซ่าน้อยนี่กะลำดีแล้วลูก
ครับ
โอ้โห
เส้นใหญ่
อ๋อพรุ่งนี้เด็กๆมา พรุ่งนี้อาพลจะเลี้ยงหำเมาะ
ครับ
<laughs>
ผมมีว่า
พรุ่งนี้หลานๆน้องๆมา
โอนแล้วครับ สแกนเนาะ
ไม่เอา
ใหญ่เวอร์ใหญ่เวอร์เลย
อันไหน
ใส่น้ำเยอะ
ติดเผาไฟอ่ะ เผากุปีอ่ะ
ไป
ติด
สองร้อยห้าสิบหก
โอ้โหป๊อปคอร์นสองร้อยแปดก่อน
โอน โอ้ครับ
เอาถ้วยมาใส่ลูก ป๊อปคอร์น หันหันอ้างมาหานับป่ะ
ไปถ้วยมา
ถ้วยอยู่นี่ลูก ว้าว
ไม่กินดีๆ อืมครับ เนี่ยแล้วแบบมีเสียงอย่างโทรศัพท์ โทรศัพท์แบบมีเสียง
อ๋อโอเค เข้าเมฆไปละ โอเค